สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักมาเช้าดูข่าวนะครับท่านรัฐมนตรีสุทินหรือบิ๊กทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกรณีเรือดำน้ํานะครับที่ว่ารัฐบาลไทยซื้อจากรัฐบาลจีนปรากฏไม่มีเครื่องยนต์เพราะประเทศเยอรมันไม่ยอมขายนะซึ่งการกระทําดังกล่าวถือว่าจีนผิดสัญญานะครับเมื่อนะครับไม่ทําตามสัญญามันก็คือการผิดสัญญา หลักกฎหมายแพ่งง่ายๆนะครับเมื่อผิดสัญญานะครับทำได้สองอย่าง 1. ฟ้องให้ปฏิบัติตามสัญญาก็คือให้ไปหาเครื่องเยอรมันมาใส่อันที่สองบอกเลิกสัญญานะครับแล้วก็กลับคืนสู่ฐานะเดิมเงินที่จ่ายไปแล้วก็เอามาคืนพร้อมเรียกค่าเสียหายเป็นไปตามหล,หลักกฎหมายแพ่งง่ายๆครับทําได้2อ,อย่างแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยคุณสุทินนะครับ แห่งพักเพื่อไทยครับซึ่งพักนี้ก็ได้รับฉายาพักตบัดสัตว์นะครับก็ปรากฏให้สัมภาษณ์ว่าประเทศจีนผู้ขายเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือไม่ได้ผิดสัญญานะครับแต่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงคำพูดดังกล่าวนะครับผมถือว่าเป็นการแถนะนะเป็นการพูดแบบสีธน,นชัยก็ฝากท่านรัฐมนตรีสุทินนะครับว่าเวลาให้สัมภาษณนะ์นะีะพูดจะอะไรให้มันอยู่กับร่องกับรอยและให้เป็นไปตามข้อจริง นะการไม่ปฏิบัติตามสัญญาไม่เป็นไปตามข้อตกลงมันก็คือการผิดสัญญานะครับไม่ต้องเรียนกฎหมายก็รู้ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่านักการเมืองเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์ถุจลิตพูดจามันต้องตรงไปตรงมานะครับนะเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะไม่เชื่อถือนะครับเวลาท่านหาเสียงอีกสี่ปีข้างหน้าเขาต้องกลับมาเป็นสสอ,อีกก็ฝากด้วยนะครับนะเด็กๆลูกๆหล,ล,ล,ลานๆดูการให้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเยี่ยงอย่างนะครับ จะกลายเป็นคนประเภทสีถนนชายกันไปหมดทั้งประเทศครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยการกดไลค์กดแชร์จุกครูจุกครูนะครับขอบคุณมากครับ